เกิลนะครับ มีของแต่งมากมายเลยนะครับ สำหรับสายเขาเรียกว่าอะไร sport heritage นะครับ custom ครับ custom bike custom bike ตรงกลางแล้วกันครับ โอ้โห ยากมากครับ กลางเนี่ย ว้า ทำล้ม ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับ แล้วก็เรามาดูรถแต่งแบบ XSR สวยๆนะครับ นี่ครับ เป็นท่อแต่งนะครับ แล้วก็สีเทาครับ วางขายน้ำมันเครื่องยามาลูปนะครับ ตรงนี้ มีทดลองขับขี่รถด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ น้องๆกำลังขับขี่รถกัน ทดสอบขับขี่ตรงนี้ครับ มีหมวกกันน็อกด้วย โอ้ว้าวเฮ้ยสวยสวยจริง สวยจริง ไม่ได้เคลือบสติกเกอร์ จริงๆ XSR นี่เป็นรถที่แบบว่าขี่ท่องเที่ยวขี่สนุกสนานเนาะสบายๆ เป็นเน้นชิลๆครับ ไม่ได้เน้นความเร็วนะครับ ต้องบอกว่างานยามาฮ่านี่จัดมีของกินตลอดนะครับนี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับคูปอง 10 บาท มีเป็นปึกครับ กินได้หมดนะครับ หมูย่งหมูย่างนะครับ แล้วก็ของกิน เฮ้ยมีซูชิด้วยอ่ะ
ผัดไทยโบราณจ้า
ผัดไทยโบราณนะครับ ของ จะมีประมาณนี้ โอ้โห น่ากินไปหมดเลย
แล้วหมวกมาทำไมอ่ะ
สวัสดีครับพี่หลี
วีสวัสดีครับถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
พี่หลีมาจากไหนครับ
ครับผมมาจากลมสักครับผม
พี่หลี
บ้านผมอยู่ลมสักครับผม
คิดถึงพี่หนึ่งครับ ที่ขายขนมจีนอยู่
<laughs>
อ้าว อันนี้ เจอกันบ่อยมากนั่นเนี่ย
ใช่บ่อยมากเราอะ
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยเนี่ย
นอกจาก ใช่ไหม
เออ นั่นน่ะดิ
เอ้ย นั่นน่ะสิกินแล้วค่ะแถมมีคูปองด้วย
กินอะไรยัง กินอะไร ครับบรรยากาศกลางคืนเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่งาน XSR หน้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องบิว เอ้ย น้องดิวหรือบิวนะ
บิวครับบิว
บิว
บิว
บอใบไม้บิวนะครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามางาน XSR นะครับ ได้ลองรถลงทะเบียนลองรถแล้วได้เสื้อฟรีด้วยเราก็เลยจัดสักหน่อย เราอยู่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ บิวไม่เคยมางานเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยโอ้โห เอาสีไหนดี เขียวแล้วกันครับ XSR เป็นรถที่เบาครับ balance ดีมาก ขี่เล่นวนเล่นครับ วนรูไหนครับ วันนี้อากาศดีมากครับ ถือว่าใช้ได้ครับ รถเบามากครับ แล้วก็ balance รถค่อนข้างดีครับ ขี่หล่อๆครับ ไม่ได้เน้นขี่เร็วนะครับ รถรุ่นนี้ สแกน QR code นะครับ เราจะได้เสื้อสวยนะครับ มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ขอบคุณครับ เย้ ได้เสื้อแล้วครับ เสื้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพาน้องน้องไปกินข้าวกัน อันนี้เอาไว้กันอะไรครับ
ยุงครับ
ฮะ
ยุง
มันคืออะไรอะครับ
การบูนครับ
กัน อ๋อ ตกใจคิดว่ามีทาก
และก็รักเธอมากจนล้นใจ จะมาแค่ไหน ทำได้เพียงให้เธอ
มาเห็นกี่งานก็กินกินกิน <laughs> สวัสดีครับ
พี่เดียวไปเดี๋ยวโอ้พี่หลีไปกองทัพต้องเดินด้วยท้องมาแล้วตุ๊กตาก็อยากกินบ้าง
โอ้โหดูพุงนะครับ
ว้าวดูเนี่ย
<laughs> รีบปิดเลยอะกันครับเฮ้ยนี่ไงพี่ได้ของกินละพี่จะกินอันนี้แหละ หมาล่าหมาล่า เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก นี่30แล้วนะครับ
หมูอะพี่
ไม่รู้อ่ะ
หมูพี่หมู
อ่ะ
ไม่มีปลาดอลลี่อะ
นี่ไงปลาดอลลี่อ่ะเนี่ย
อ๋อเออไม่เห็น
ชอบใช่ไหม
ชอบพี่
จัดไปเยอะๆเลยเยอะๆเลยกินเยอะๆเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละ อ้วนอีกแล้วแค่นี้ก่อน น้องอยากกินมันทอดนะวันนี้จัดให้ครับนี่ใช่ไหม เอามันทอดครับ
ได้ครับ
ตอนนี้มาแล้วนะครับก็
แอนี่นะเดี๋ยวพี่ซานิมาขอเต้นงี้นะ
790แพงไหมครับพี่
แพงไหม
590เป็นคำตอบที่แพงไปครับ คนไหนตอบครับ ถูกต้องครับผม
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
โอ้ กะ โอ้โหดูท่า
อยู่ไหมคะ
เราได้เว้ย
มาแล้วยินดีด้วยค่ะ
โอ้โห ได้อะไรครับได้อะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
FC เราได้ไปนะครับ
อีกหนึ่งรางวัลผู้โชคดีค่ะ ได้แก่
โอ้โต๊ะนี้โชคดีมากนะครับ บอกแล้ววันนี้มาแล้วโชคดี เฮ้ยอะไรวะ
พงษ์กันจันค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
โอ้โห
ผู้โชคดีรางวัลที่สองของเราค่ะ
เจ๊กล้องติดรถยนต์กินอะไรกันบ้างแล้วเนี่ย
ที่ได้รับรางวัล lucky draw ไปนะคะเป็น
อิ่มยัง
ยังครับ
ไม่อิ่ม
ยังเหลือเยอะคูปอง
ก็ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดีว่าให้เธอได้ก็เพื่อตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใครดังๆแต่แล้วว่าไง
เป็นบรรยากาศงาน XSR 155 นะครับ
อยากถ่ายรูปเถิบมาใกล้ๆได้นะคะ
เธอไป มีใครอีกคน และฉันลืมอะไรได้ไหม และให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอทำมาให้ตอบอย่างไรได้ว่าเธอ ก็ ไม่มีทางให้เลือกเลย สุดยอดกินอีกเอาอีกเอาอีกดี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 พร้อมจะสนุกหรือยังคะ อุ้ยตายแล้ว เอ้าเฮ้ยเย้เย้เย้ ตกเย็นเลยโทรถามเพื่อนสาวคืนนี้เราป๊อปรักแรกแกไอที่เท่ๆดนตรี
โอ้โหข้างหลังมันมากครับ
ดีๆเพื่อนสาวเธอตอบอยู่หลังเลย1
<laughs> น้องๆครับน้องๆโอ้โห
ทุ่มเพิ่งเริ่มแต่งตัวรักโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะรู้ว่าเธอพี่เต้นไม่ได้อะไม่เยอะไป รู้ว่าเธอยังมีใจ รู้
ขอบคุณค่ะกับคุณซานิด้านบนเวทีค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับ <coughs> ขึ้นไงวะเนี่ย โรงแรมหรูมาก โอ้โหโรงแรม มีหูฟัง JBL ด้วย ถึงที่พักแล้วครับต้องบอกว่าวันนี้เหนื่อยมากๆนะครับ ห้องนอนนะครับโอ้ห้องสวยมากครับ จริงๆมีโต๊ะทำงานด้วยเจ๋งครับนั่งตัดคลิปครับตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้ว แล้วก็มีที่นอนโอ้โหนอนตรงนี้แทนได้ไหมเนี่ยเราพักผ่อนกันครับเหนื่อยมาก โอ้ยทีวีเหรอเนี่ยโอ้โหอย่างอลังการนะ มาโรงแรมทีไรผมชอบดูห้องน้ำครับ สวัสดีครับทุกคนโอ้โหดึกๆดื่นๆไม่นอนเลยตัดคลิปก่อนคืนนี้ สวัสดีครับ